ก็กราบสวัสดีพบกับผม Taeauto RacingThailand นะครับวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ศูนย์ Honda นะครับ สุขุมวิท 30 นะครับผมก็วันนี้ผมอยู่ที่โซนแล้ววันนี้ผมจะมาออกรถ Click160 ตัว ABS นะครับปี 2022 นะครับ ก็มีพี่แนะนำมานะครับผมพี่โดมนะครับคนนี้นะครับคนที่เคยรีวิวคันสกูปปี้ไอนะครับ ตัวใหม่นะครับที่เขาแต่งคาร์บอนทั้งคันครับคันนี้เขามาจัดคลิกแล้วนะครับก่อนผมด้วยคลิก160ครับเขาไปจองที่งานคันสีขาวนี่เลย นี่นะฮะจอดข้างกับรถคันเก่าผมครับคลิก150นะครับ วันนี้ก็มาทำเรื่องนะครับผมไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับรอลุ้นนะครับผม ก็ติดตามกันนะครับ
อันดับแรกนะครับในการใช้งานก็กดปุ่มด้านล่างของตัว
ครับ
Smart Key นะก็กดให้เปลี่ยนโหมดเป็นสีเขียวนะครับ
ครับ ครับพี่
ในการตรวจเช็คคือแค่แตะว่ามันเป็นสีอะไรนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวแปลว่าเปิดระบบการทำงานแล้วนะครับ
ครับ
ขั้นตอนที่2เรากดสวิตช์ที่ตัวสวิตช์กุญแจหนึ่งครั้งนะครับ
อืม
แล้วก็จะมีสัญญาณเชื่อมต่อนะครับ พอมันเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บสวิตช์ตัวนี้ถึงจะสามารถเปิดวงจรได้นะครับ
อืม
ในขั้นตอนการสตาร์ทให้กำเบรกซ้ายอย่างเดียวนะ
ครับ
กำเบรกแล้วกดปุ่มสตาร์ท โดยที่ไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยนะครับนะไม่ต้องช่วยเลย
ครับ อืม
เพราะรุ่นนี้มันติดง่ายแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องไปบิดคันเร่งช่วย
ครับ อืม
แล้วก็สัญญาณไฟ ABS นะครับ
ครับ
เวลาเราวิ่งไปแล้ว หรือว่าเคลื่อนตัวไปแล้ว ตัวนี้ต้องดับนะครับ ถ้าติดขึ้นมานั่นคือผิดปกตินะครับผม
อืม
เสริมเพิ่มเติมขึ้นมาจะมีระบบ Idling Stop เป็นระบบหยุดเครื่องยนต์อัตโนมัติ ถ้าจะใช้งานนะครับ ให้กดลง
ครับพี่
ตัวนี้จะทำงานต่อเมื่อเครื่องยนต์มันร้อนเท่านั้นนะครับผม
อืม
พอมันร้อนก็จะมีสัญญาณตัว
ไป
A ตัวนี้นะครับ
ครับ
มันจะติดค้างเลยจนกว่าเราจะหยุดรถนะครับ
อืม
พอเราหยุดรถเสร็จปุ๊บ ประมาณ3วินาที เครื่องยนต์มันจะดับไปเลยนะครับ
อืม
ในกรณีที่มันดับนะครับ จากที่โหมดมันติดค้างอ่ะ มันจะเป็นโหมดเป็นการกระพริบแทน นั่นคือเป็นออโต้
อืม
ตัวนี้จะเริ่มต้นกระพริบนะครับ
ครับ
เวลาเราจะไปหรือว่าเราจะออกตัวก็สามารถบิดคันเร่งได้เลย มันก็จะติดขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะครับ
ครับผม
แต่ถ้าไม่ใช้ก็แค่ปิด off auto ขึ้นด้านบนนะครับผม
อืม
แล้วก็หน้าจอก็จะมีตัวนาฬิกา
ครับ
เซตให้เราเรียบร้อยนะครับ
อืม
ในการเซตนาฬิกาให้เรากดคู่นะครับ
ครับ
กดคู่รอจนกว่าสัญญาณ มันจะกระพริบนะครับพอกระพริบเสร็จปุ๊บกดตกลงที่ตัวเซตนะครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวฝั่งไล่ เลขเวลาที่เรา ต้องการนะครับเดี๋ยวก็เอานาฬิกาพี่เลยก็ได้นะเอาเวลาของพี่เลย
ครับผม อืม ครับผม
ตัวนี้ผมขออนุญาตตั้ง
ครับผม
ที่เวลาผมเลยแล้วกันเนาะ
ได้เลย
บ่าย 2 โมงนะครับ
ครับ
โหมดนาฬิกาจะเป็นแค่12นะครับ ไม่ใช่โหมด24นะครับผมบ่าย 2 โมง 41 นาทีก็ตกลงนะครับ ตัวเซตแล้วก็ นาทีได้แล้วก็กดตกลงเลย
ครับ
ก็จะวนมาที่ตัว กิโลนะครับครบ 1,000 กิโลมันจะมีคำว่า
ครับกิโล
oil change มันจะเป็นตัวเตือนนะครับ
ครับผม
ให้ลูกค้ากลับเข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ในการเข้าตรวจเช็คที่1,000 กิโลแรกเนาะ
ครับ
แล้วกดตกลงนะครับตรงนี้เสร็จ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นกิโลหลักนะครับผมโอเคน้ำมันตัวนี้เติมให้2 ลิตรเติมเป็นแก๊ส91ให้นะครับ
ครับผม
ถ้าอยากจะเปลี่ยน95ก็เติมได้เลยนะ91 95ผสมกันได้ไม่มีผลอะไรทั้งนั้นนะครับผม
อันนี้ได้สามน้ำมันเลยป่ะพี่95 91 20
91 95 แล้วก็ทำรถรุ่นนี้ก็ทำรองรับ E20 มาแล้วนะครับสามารถเติมได้เลยไม่เป็นไรนะครับไม่มีผลอะไรทั้งนั้น
อ๋อครับ อ๋อ ครับ
ตำแหน่งพวกไฟสูงไฟต่ำนะครับตำแหน่งแต่ ไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับก็ปกติเหมือนกับรถทั่วไป
ครับผม ครับ
โอเคหน้าจอก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็ขั้นตอนที่เราดับเครื่องยนต์นะครับแก๊ปแรกที่เราบิดลงมาจะมาตรงตำแหน่งเซตนะ
ครับ ครับ อืม
ตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งที่เราเปิดเบาะนะครับก็กดตัวที่ฝั่งนี้
ครับ
เพื่อการเปิดเบาะนะครับ
อืมเปิดเบาะมา ครับผม
เวลาปิดเบาะนะครับ ถ้าพี่จะปิดเบาะแนะนำให้วางให้นาบไปกับตัวแนวรถนะครับแล้วใช้มือเรากด
ครับผม อืม
อย่าทุบนะครับ ถ้าทุบแล้วตัวล็อกมันจะเสียนะครับผม
อืม อ๋อ
ถ้าจะดับเครื่องยนต์จริงๆนะครับ แนะนำให้พี่บิดมาตรงจุดเลยนะในการดับเครื่องยนต์นะนี่คือเป็นวิธีที่ถูกต้องนะครับ
อืม ครับ พี่ครับถามนี้ได้ไหมถ้ากรณีแบบว่าถ้ามันเกิดผิดพลาดแบบว่าตัวนี้เสียขึ้นมานี่
ครับผม
ถ้าซ่อมบำรุงนะครับ
ตัวนี้มันมีรับประกัน
อย่างนี้ เราประกันอยู่ใช่ไหมฮะอืม
นะมีรับประกันอยู่นะครับผม ดับเครื่องยนต์ก็บิดมาตรงจุดนะครับตำแหน่งดับเครื่องยนต์นะอย่าเอามาค้างไว้ตรงตำแหน่งนี้นะครับเพราะกรณีที่เราเอาค้างไว้ตรงตำแหน่งเนี้ย
ครับ ครับพี่ อ๋อ
เครื่องยนต์มันดับก็จริงนะครับแต่คนอื่นน่ะเขาจะสามารถเปิดเบาะกับเปิดถังของเราได้นะครับเพราะมันจะเป็นตำแหน่งที่เราเปิดเบาะนะ
ครับ อ๋อ ครับผม
แนะนำให้บิดมาตรงจุดนะครับ
อืมจุดนี้
ถ้าจะล็อกคอนะครับ ถ้ามันไม่มีสัญญาณเชื่อมต่อนะครับ พี่ต้องกดตัวนี้ใหม่นะอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับพี่ อืมอ๋อโอเคครับ
ต้องให้มีสัญญาณไม่งั้นสวิตช์จะไม่สามารถบิดได้เลยนะ ล็อกคอก็ฝั่งซ้ายสุดเหมือนเดิม
ครับ
ในขั้นตอนการล็อกคอเราก็กดแล้วก็หมุน ต้องกดนะครับตัวจะบังคับให้เรากดนะครับ
อืม
มันก็จะล็อกได้ พอล็อกคอเสร็จปุ๊บล็อกรถเสร็จปุ๊บนะครับ สัญญาณตัว smart key ตัวนี้นะครับพี่ไม่จำเป็นต้องปิดก็ได้นะ
ครับ
เพราะออกแบบมาเพื่อให้ลูกค้าสะดวกสบายมากขึ้นนะครับผมก็คือปล่อยให้มันเป็นสีเขียวแบบนี้ล็อกคอล็อกรถเสร็จปุ๊บพี่เดินห่างจากตัวรถ
อืม
ประมาณ2 เมตรนะครับระบบก็จะล็อก auto เลยนะครับมันจะเชื่อมต่อได้ไม่เกิน2
อืม
เมตรเท่านั้นในกรณีที่เราจะใช้รถเราจะ ข้ามขั้นตอนการเปิดรีโมทไปเลยนะครับผม
อืม
เดินเข้ามาปุ๊บพี่เดินมากดที่สวิตช์นี้ได้เลยเขาก็จะรับสัญญาณ
ครับ
auto เลยนะครับแล้วก็ปลดล็อก
ครับผม
ระบบก็จะกลับมาใช้งานได้ตามปกติ
อืมครับผม
นะครับผม ปุ่มเปิดปิดอันนี้เข้าใจนะครับเนาะ
ครับ
โอเคปุ่มต่อไปนะครับ
พอได้
จะมีสัญญาณกันขโมย แล้วก็เรียกรถตัวนี้จะอยู่ด้วยกันนะ
ครับ
ครั้งแรกที่เรากดนะครับ มันจะเป็นการเปิดระบบกันขโมยก่อนอันดับแรกนะครับ
อืม
จะมีเซ็นเซอร์ ตรวจจับตรงหน้าจอนะตัวสีแดงนะครับ เริ่มการทำงาน
ครับ
ถ้ามีคนมาโดน
อืม
หรือว่ามาขยับรถเรานะครับ สัญญาณมันจะดังทันทีนะ ในกรณีที่คนมาโดนนะครับ
อืม ครับ
ถ้าเราได้ยินแล้วก็กดหยุด
อืม
หยุดได้อย่างเดียวนะครับ ระบบกันขโมยนะ
ครับ
มันจะทำงานต่อเนื่อง ถ้าเรากดซ้ำ มันจะเป็นการเรียกรถแทนเช็คตำแหน่งรถนะครับว่ารถเรายังจอดอยู่ที่เดิมไหมแค่นั้นเองนะครับผม
อืม ครับ อืม ครับ
กันขโมยจะคลายล็อกออกต่อเมื่อเราเป็นคนเดินเข้ามากดที่สวิตช์ตัวนี้
อืม
ระบบกันขโมยถึงจะคลายล็อกนะครับผม
ครับผม
แล้วก็เสียงเรียกรถ สามารถปิดได้ ถ้าต้องการปิดนะครับ ปกติเรากดหาตำแหน่งรถ จะมีสัญญาณเสียง แล้วก็สัญญาณไฟติดพร้อมกันนะครับ
ครับ
ทั้ง4ดวงเลย
ครับ
ถ้าต้องการปิดให้เรากดแช่นะครับ ตัวบนนะ
อืม
รอจนกว่าสัญญาณจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ เวลาเรากดเช็คตำแหน่งรถจะมีแค่สัญญาณไฟนะครับ ตอนนี้หน้าหลังติดพร้อมกัน จะไม่มีเสียง
อืม
แต่ถ้าจะเอาเสียงกลับมาให้พี่กดแช่เหมือนเดิมนะครับ จนกว่าสัญญาณไฟจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับเสียงก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็เสียงตัวรับสัญญาณสามารถปิดเปิดได้ด้วยตัวของเราเองนะครับ
อืม
ให้พี่ไปที่โหมดตั้งค่าออฟก่อนสีแดงนะครับ
สีแดง
กดปิดเสร็จปุ๊บพี่กดตัวนี้ด้านล่างนะครับ1ครั้ง
ครับ
แล้วกดด้านบน2ครั้งแล้วพี่เปิดการใช้งาน
อืม
แล้วกดสวิตช์เสียงก็จะไม่มีมีแค่สัญญาณไฟรับนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนการปิดเปิดเสียงนะครับ
อืม ครับ อืม แต่ว่าเสียงกันขโมยก็ดังอยู่ถูกไหมพี่
เสียงกันขโมยก็ดังอยู่นะครับเสียงกันขโมยจะไม่สามารถปิดได้
แค่ปิดเปิดเสียงเวลาเปิดปิดเฉยๆอืม
แต่ถ้าจะเอาเสียงกลับมานะครับ ให้พี่ทำซ้ำขั้นตอนเดิมเมื่อกี้ให้ปิด
ครับผม
smart key ก่อนให้เป็นสีแดงก่อนแล้วกดตัวนี้ด้านล่าง1ครั้งกดด้านบน2ครั้งเหมือนเดิมนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เปิดการใช้งาน
อืม
ระบบก็จะกลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นรหัสควบคุมกล่อง1คันเป็น1รหัสนะครับอย่าให้หายเก็บไว้ดีๆนะ
ครับ
อันนี้สำคัญจริงๆ ถ้ากรณีที่เราตัวนี้ชำรุดเสียหายนะครับ เราจำเป็นต้องใช้ ตัวนี้เพื่อปลดล็อกกล่องควบคุมนะครับไม่งั้นจะไม่สามารถเปิดระบบได้เลยนะครับอันนี้สำคัญจริงๆ
อืม ครับ
ตัวนี้เป็นกุญแจฉุกเฉินนะครับใช้ในกรณีที่แบตเตอรี่หมด
ครับ
ถ้าแบตหมดทุกอย่างจะถูกล็อกไปทั้งหมดเลย
อืม อืม
ไม่สามารถเปิดระบบได้นะครับ เราจำเป็นต้องใช้ตัวนี้วิธีการใช้งานให้เราแกะด้านข้างนี้ออกนะครับ
ครับ
ใช้เล็บเกาะออกมานะครับ
ครับ
จะมีแป้นเสียบอยู่ด้านข้าง
อืม
ให้เราใช้มือวางแนบไว้ประมาณนี้นะครับจะมีช่องเดียวนะครับ
ครับ
เหลี่ยมเดียวที่เข้าได้
ครับพี่ อื
ประมาณนี้แล้วก็กดโยกลง
อืมยกลงเด้งขึ้นอืม
ก็จะสามารถเปิดออกได้นะครับ พอเปิดได้เสร็จปุ๊บเราต้องยกกลับด้วยนะ
ครับพี่ อ๋อยกกลับได้คืน
ถ้าเราไม่ยกกลับนะครับตัวเบาะจะกดล็อกไม่ได้มันจะเป็นสลิงดึงรั้งไว้นะครับผม
อืม อ๋อ
เวลาใส่ให้ไปใส่เดี๋ยวนี้ก่อน
ครับ
แค่นี้นะครับในการใส่
ครับผม
แล้วก็ ตัวนี้เข้าใจนะพี่นะไม่น่ามีปัญหานะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะปิดสัญญาณนะครับอันนี้เป็นการปิดสัญญาณ
ครับพี่ อืม
แล้วก็ช่องนี้ก็จะ สามารถเก็บของได้แล้วก็จะมีช่องชาร์จโทรศัพท์
อืม ชาร์จแบต อ๋อ
นะครับอยู่ด้านในนี้
ครับผมอืม
ก็ ต่อไปนะครับ กรณีฉุกเฉินที่เราจะจำเป็นต้องได้ใช้งานในกรณีที่
แบตหมด
แบตหมด
ครับ
หรือถ้าแบตตัวนี้หมดนะแต่ถ้าแบตมอเตอร์ไซค์หมดระบบมันก็จะถูกล็อกทั้งหมดกรณีที่รีโมทมันใช้งานไม่ได้นะครับ
อืม ครับพี่
เราจะป้อนโหมดฉุกเฉินเราต้องใช้รหัสตัวนี้
อืม ครับ
ของพี่เท่านั้นนะครับของคันนี้เท่านั้นไม่สามารถเอาของคันอื่นมาลงได้นะครับ
อืม อืม
ให้เรากดปุ่มด้านล่างนะครับอันนี้คือรีโมทสมมุติว่ามันหายนะสมมติว่าชำรุดเสียหายระบบใช้งานไม่ได้
ครับ ครับ
อันนี้ผมปิดไว้นะครับปิดไว้ปิดสัญญาณไว้ให้เรากดปุ่มนี้กดแช่ไว้
ครับ ครับ
จนกว่าสัญญาณไฟที่หน้าจอจะขึ้นโชว์นะครับแล้วกดตัด
อืม
เราเริ่มใส่รหัสนะครับรหัส1ก็กด1ครั้งนะครับ
หนึ่งที
รหัส8นะครับ ก็กด 8ครั้ง
อืม ครับผม
จนกว่าจะครบรหัสนะครับ
ครับ
นี่ก็จะใช้ในกรณีฉุกเฉิน
ครับผม ติดอืม
จนกว่าสัญญาณจะตัดนะครับเราค่อยใส่รหัสต่อไป
ครับ อืม
แล้วก็รหัส2พอเราใส่รหัสครบเสร็จปุ๊บ
ครับ
กล่องมันจะร้องตีดตีดนั่นคือเราใส่รหัสถูกต้องนะครับ
อืม ครับบิดได้เลย
ระบบก็จะกลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับอันนี้จะใช้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้นนะครับถ้าฉุกเฉินจำเป็นต้องได้ใช้รหัสตัวนี้นะครับผม
ฉุกเฉิน
ดับเครื่องยนต์กรณีที่เราดับเครื่องยนต์นะครับ เรากดตัดสัญญาณกดแช่ไว้เลยนะครับ เขาก็ตัดสัญญาณออก ถ้าเราจะใช้รถใหม่เราก็มาเริ่มต้น
อืม ครับผมกดใหม่อีกรอบหนึ่งครับผม
ตัวเลขใหม่นะครับผมโอเค กดมาใช้งานนะ ใช้งานได้ตามปกตินะครับ โอเค แค่นี้ในการ
พี่ครับแล้วตัวล็อกเกอร์นี่ถ้าเรา มันสามารถปิดเปิดได้ตลอดเลยใช่ไหมฮะ
ปิดเปิดได้ตลอดครับไม่
อืมมันไม่ล็อกใช่ไหมมันล็อกไม่ได้อ๋อ
มันล็อกไม่ได้ใช่ครับ คือของสำคัญอะไรก็ไม่แนะนำให้ไว้นะเพราะคนอื่นก็ยังสามารถเปิดของเราได้นะครับใส่ทองไว้สัก5
อืม อืม
บาท
ต้องปลอมไหม
ไม่เหลือ
<laughs>
ก็ตั้งข้างลงเครื่องยนต์ก็จะดับนะครับเหมือนกันกับรถออโต้ทั่วไปนะระบบเบรกก็เป็นทั้งดิสเบรกหน้าหลังนะครับระบบเบรก
อืม ครับ อืม
ABS นะครับผม
ครับผม
โอเคอันนี้พี่มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมครับในการใช้งาน
นี้ใช้งานใช่ไหมครับน้ำหล่อเย็นก็เติมตรงนี้ปกติเลยไหมฮะ
ครับผมในการตรวจเช็คระดับน้ำหม้อน้ำก็พี่กดตัวนี้ออกนะครับ
มาพัก อืมอืม
ขออนุญาตเลยด้วยกันนะ
ได้พี่ เป็นสปริงตรงนี้นะพี่สปริง
อะไรนะ
สปริงตรงนี้ชอบหักบ่อยอันเนี้ยมั้ย
อ๋อ
อืม
ไม่เห็นเป็นไรเลย
อืมเขาปิดกันแรงนะเขาปิดกันแรง
อยู่ที่คนใช้ อยู่ที่คนใช้ครับผม
ตัวนี้นะครับ
อืม
ที่กดหมุดไม่ลงนะครับก็ดึงตัวนี้ออกมา
ครับ อืม
ก็จะเจอระดับนิยามหม้อน้ำระดับนิยามหม้อน้ำนะครับก็จะมีคำว่า
อืม อันนี้ก็จะเติมไว้ให้ใช่ไหม
low upper นะ
อื มครับผม
ถ้าอยู่ในตำแหน่ง low ก็สมควรที่จะเติมแต่ไงเวลาเราเข้าศูนย์เช็คตามระยะทางนะครับช่างเขาจะดูแลให้แล้วนะครับตัวนี้นะ
อืม ครับ อืมครับผมโอเคครับพี่เข้าใจ
เครื่องมือติดรถก็จะมีแค่บล็อกขันโอเพียนด้ามขันแล้วก็ไขควงนะครับมีแค่นี้
อืม ครับพี่
เวลาใส่ก็ดูเดนี้ ก็ใส่กลับ
อืม
มันเล็กนิดนึง
ครับ กดเข้าได้เลย
ครับ
อืม
เติมน้ำมันให้เต็มถัง
น้ำมันตอนนี้เติมให้2 ลิตรนะ
2 ลิตร
2 ลิตร 2 ลิตรก็100แล้วนะพี่
ครับ2 ลิตร
ก็จะมีเกาะให้
ป้าจะใส่ไหมหรือว่าจะแกะออก
อืม
จะแกะออกไหมมันดัง จะใส่ไว้หรือว่าจะแกะออก
มันดังเฉพาะตอนล้อลอย
อืม
นะครับอันนี้กำลังขาตู้นะสตาร์ทก็เลยดังนะครับ
อืม โอเคครับ ไม่เป็นไรครับทางนั้น ดูครับ ตัวนี้รุ่นนี้ก็จะมีแค่สองสีสีอื่นไม่มีแล้วใช่ไหมพี่
ใช่เฉพาะตัวดิสหน้าหลังแล้วก็ระบบเบรก ABS จะมีแค่2 สีนะครับมีแค่สีดำแล้วก็สีขาวเท่านั้นนะครับ
อืม ครับอืม ส่วนตัวธรรมดาก็สามสีใช่ไหมพี่เราแต่ว่าเป็นล้อแม็กสีดำหมดเลย
ใช่ครับผม ใช่ครับ
อืม แล้วก็เข้ามาเช็คระยะตามคู่มือเลยแค่นั้นเองใช่ไหมครับ
ก็ คู่มือเมื่อกี้มีช่างเขาอธิบายบอกหรือยัง
อืม ใช่บอกแล้วครับบอกแล้ว พันโลครับ
ใช่ครับก็เข้าตามระยะทางได้เลย
ครับพี่ อืม ตรงนี้เราก็ปิดให้มันตรงกันเลยใช่ไหมพี่ไม่ต้องไปโยกไม่ต้องอะไรเลย
ใช่ ถ้ากด
อืม ทีเดียวจบ ใช่ไหมอืม
กระแทกไม่ได้นะ
อืมครับ
อย่างแรกถ้ากระแทกแล้วตัวล็อกมันจะเสียนะครับ
อืม โอเคครับเรียบร้อยขอบคุณพี่มากครับผมนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับ